วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง 20 กลุ่มผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่า 20 กลุ่มผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา มีกลุ่มใดบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า โดยกฎหมายกำหนดกลุ่มผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภา กลุ่มที่ 1 ถึง 5 มีดังนี้ กลุ่มที่ 1 กลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง อันได้แก่ ผู้เคยเป็นข้าราชการ เจ้าหน้าที่รัฐ หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกัน กลุ่มที่ 2 กลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม อันได้แก่ ผู้เป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษา ตุลาการ อัยการ ตำรวจ ผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมาย หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกัน กลุ่มที่ 3 กลุ่มการศึกษา อันได้แก่ ผู้เป็นหรือเคยเป็นครู อาจารย์ นักวิจัย ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกัน กลุ่มที่ 4 กลุ่มสาธารณสุข อันได้แก่ ผู้เป็นหรือเคยเป็นแพทย์ทุกประเภท เทคนิคการแพทย์ สาธารณสุข พยาบาล เภสัชกร หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกัน กลุ่มที่ 5 กลุ่มอาชีพทำนา ปลูกพืชล้มลุก หรืออื่นๆ ในทำนองเดียวกัน แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไป สำหรับกลุ่มผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาในกลุ่มที่ 6 ถึง 10 ค่ะ